ณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้ได้มี ช่องช่องหนึ่ง เพิ่นอัน เอาอัน เอาบ่ได้ว่าเอาคลิปผมดอกแต่ว่า เอ่ยชื่อผมเนาะเอ่ยเอ่ยชื่อแต่ว่าเป็นชื่อช่องนะครับผมประมาณแบบว่า อ่าถ้าผู้ใดฮู้ว่าผมอยู่ไสเนี่ยบอกแน่ตามหาแน่หรือติดต่อหาก็ได้แต่ผมก็จริงๆผมได้ไปคอมเมนต์ในช่องเล่าแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมมองว่า เล่าเว้าได้เรามีสิทธิ์เว้าได้ แต่เราเป็นคนไทยแล้วน่าจะรู้ดีเนาะว่าอีหยังเป็นอีหยังนะครับผมเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเว้าอีหยังนะครับเป็น คำเชิงกันข่มขู่หรืออีหยังเนี่ย ผมมองว่า กะจังว่ากันนะครับผมเนาะ อันนั้นผมมองแบบว่า เล่าเอ่ยชื่อซ่องเนาะเออ ย้ำๆประมาณแบบว่า เพิ่นถามว่าคันรู้พิกัด ว่าข่อยอยู่ไสว่าอันซ่องอ่าวันว่างๆบ่าวลาวนี่อยู่ไสหยังบอกแน่เพิ่นว่าเออเพิ่นขึ้นบ่คือคนอื่นขึ้นเด้เพิ่นว่าจังซี่คือข่อยอยากบอกว่าเจ้ามีสิทธิ์ด่าข่อยวิจารณ์ข่อยได้แต่เจ้าบ่มีสิทธิ์ที่จะไปข่มขู่ผู้อื่นได้เพราะว่าการวิจารณ์คนอื่นเนี่ยคุณมีสิทธิ์เนาะคือเจ้าสิวิจารณ์ข่อยก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเจ้ามันเป็นเป็นมันเป็นมุมมองของเจ้าหั่นนะแต่คันว่าเจ้าฮักเจ้ารักเจ้าจะใช้สิทธิ์แบบนี้มันจะเฮ็ดให้ จุดจุดจุดเสียหายซื่อๆบ่มันจะเฮ็ดให้น้องจุดจุดจุดเสียหายเสียหายแบบใดวะติฮู้บ่เสียหายแบบว่า น้องเขามีเอฟแบบนี้เอฟแบบหลงจนแบบว่าหลงละเมอจนอยากไปทำลายคนเห็นต่างบ่อยากไป อ่าให้คนเห็นต่างอย่างซี้เฮ้อข่อยมองว่ามันบ่ดีดอกอ้ายเนาะเออข่อยบอกว่าส่ำนี้แล้วมันบ่ดีดอกคันฮักคันมัก คันว่าเจ้าเห็นต่างเจ้าก็เว้าในมุมของเจ้าแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ผมนะครับ ก็อยากขอโทษ อ่าในวิดีโอนี้คันไปผิดใจอ้ายสิ่งใดนะครับที่ผมเว้าไปแล้วผิดใจอ้ายเนี่ยก็กราบขอโทษอ้ายหลายๆนะครับผมก็ให้อ้ายไปพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับบ่ต้องบ่ต้อง ไปฟังสองผมแล้วบ่ต้องเอาไปเว้าก็ได้นะครับหรืออ้ายอยากด่าอยากหยังมันเป็นสิทธิ์ของอ้ายเนาะมุมมองของอ้ายแต่บางคำเนี่ยเว้าในในเชิงแบบว่า ตามหาโตว่าซั่นโอ้ยข้อยก็อยู่กรุงเทพนี่ล่ะ เออ เนาะตามหาโตแล้วเว้าคำว่า ข้อยขึ้นบ่คือคนขึ้นแล้วข้อยอยากบอกว่าข้อยเนี่ย เว้าในนามข้อยเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะและเจ้าอ่ะบ่แม่นคนบ้านเดียวกันกับลาวและเจ้าก็บ่แม่นคนฝั่งนั้นพร้อมนะครับฉะนั้นเนี่ย การที่เจ้าจะออกมาเว้าอีหยังปกปกป้องหยังปกป้องได้นะครับผมบ่บ่แม่นบ่มีไผดอกไปห้ามว่าบ่ให้เว้าอ่ะและคำเว้าว่าน้องเว้าอีหยังก็ผิดเบิดเนี่ย บ่มีผู้ใดไปห้ามนะครับบ่มีไผไปห้ามน้องมีสิทธิ์เว้าและน้องมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ผู้อื่นได้เช่นกันแต่ว่าการวิจารณ์เนี่ย เข้ากับบ่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อผู้ใดแม่นบ่การเอ่ยชื่อกันหยังเนี่ยคันว่าเป็นคนฟังพี่ก็จะรู้ดีนะครับผมเนาะ อ่ารวบรวมหลักฐาน คือผมบอกว่าผมอยู่พี่บ่ได้อยู่โตผู้เดียวคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เบิ่งแต่ผมนึงบอกว่าการที่ จะพูดใครเนี่ยเข้าวิจารณ์ได้แต่ไม่ใช่ว่าใช้คำเชิงรุกใช้คำข่มขู่ใช้คำว่าอยู่ไหนเออจะตามตัวอยู่จังซั่นจังซี่เออเจ้าเว้าจังซี่บ่ถูกคือขออยากบอกว่าเจ้ามีสิทธิ์วิจารณ์ได้แต่ไม่ใช่เป็นคำข่มขู่วิจารณ์โลดว่าโอ๊ยบ่าวอันนี้เราเว้าบ่ถูกได้บ่ดีมุมของเจ้าแม่นบ่เจ้าฮักเจ้ามักเจ้ามันเป็นมุมของเจ้า เจ้ามักเจ้าฮักเจ้าเป็นมุมของเจ้าคือข่อยบอกว่าข่อยเนี่ยบ่ได้ไปเกลียดน้องบ่ได้ไปเครียดน้อง แต่ข่อยบ่ขอเอ่ยชื่อว่าน้องคนนี้เป็นไผนะครับแต่ก็ผมนึกบอกว่าเราเนี่ยสิ่งไหนผิดเฮาก็ว่าไปตามผิดแต่สิ่งไหนน้องทำถูกเฮาก็ชื่นชมแล้วก็เว้าไปตามถูกเนาะเพราะว่าคนบ้านเดียวกันกับข่อยข่อยอยู่แก้งกอกเมืองจำพร เนาะน้องอะอยู่บ้านสะขึ้น ข่อยบอกไว้ส่ำนี้ล่ะ เออแล้วที่มาบอกว่าเออเจ้าติดตามหลายปีมันบ่เกี่ยวข่อยติดตามหลายปีฉะนั้นข่อยก็ฮู้ ก็คือบ่แม่นบ่ฮู้ ฉันว่าสิถามว่าข่อยฮู้จักการส่วนโตบ่บ่แต่ข่อยฮู้จักในการที่ข่อยติดตาม อ่ารับชม เพราะว่าข่อยก็มักที่เล่าฮ้องเพลงอ่า cover เพลงเขาเจ้าในช่องข่อยก็ฟังเพลงเลาข่อยก็ติดตามช่อง YouTube เลาพร้อมข่อยติดตามมาโดนพร้อมเนาะ แล้วก็บ่ต้องมาที่จะมาตอบโต้อิหยังคลิปข่อยดอกแล้วก็คันว่า จะมักเจ้าฮักเจ้าก็ไปเฮ็ดคลิปดีๆเกี่ยวกับน้องเขาแค่นั้นเองถูกบ่ เออไปเฮ็ดคลิปดีๆว่าเออชื่นชมน้องจังซั่นจังซี่บ่ต้องไปอิหยังให้กำลังใจน้องส่ำนั้นล่ะถูกบ่ แต่คันว่าเจ้าฮักเจ้ามักแล้วเจ้าไปหาข่มขู่ผู้นั้นข่มขู่ช่องนี้ข่มขู่ช่องนี้ที่เขาเจ้าเห็นต่างข่มขู่ช่องสาวนั่นข่มขู่ช่องบ่าวนี่เขาเห็นต่างโอ้หมอนี่เห็นต่างบ่บ่ได้กูต้องข่มขู่มัน สิข่อยว่ามันบ่ดีดอกมันสิไปมันสิผลกระทบไปฮอดน้องซื่อๆน้องเดี๋ยวกลายเป็นว่าน้องสิมี เอฟ ซี แบบนี้ติบ่ คัน เอฟ ซี ที่ฮักน้องเป็นสายบุญคือน้องแท้ๆเนี่ย กะ รักษาบุญเอาไว้ อย่าสู่ไปเว้าแนวมันบ่ดีดอกข่อยเว้าส่ำนี้ล่ะเออเนาะคือข่อยเว้าน้องเนี่ยข่อยก็บ่ได้เว้ามุมมองที่ว่าดีหรือบ่ดีแต่ข่อยเว้ามุมมองที่แบบว่า สิ่งที่น้องทำ บ่ถูกต้อง พร้อมกับว่าเอออันนี้มันบ่ถูกต้องนะ เออบ่ถูกต้องถูกบ่ และขอถามว่าข่อยไปก้าวก่าย เอฟ ซี ลาวเว้าว่าอิหยังเพิ่นเว้าว่าข่อยไปก้าวก่าย เอฟ ซี เว้าให้ เอฟ ซี ไทยข่อยเว้าให้ เอฟ ซี ไทยบ่ได้ถือบ่ข่อยเว้าให้คนที่มาคอมเมนต์ข่อยเนี่ยข่อยถามว่าแล้วก็มีพี่น้องเป็นบ่ฝั่งนี้มาคอมเมนต์ข่อยถามว่า เพิ่นถามว่าอัน อีหยังก็เพิ่นถามว่าอ่าทำไมเป็นคนลาวด้วยกันทำไมไม่รักกันข่อยก็ถามกลับว่าอาจจะเป็นคนไทยนำกันเจ้าคือบ่ฮักกันซั่นถือบ่ล่ะเออ แม่นบ่ อืม ใส่แมสมื้อนี้ มารอเล่นบ่มีหยังดอก เออก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละนะครับผมเพราะว่าผมก็บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างแล้วก็บ่อยากต่อความยืดความสาวอีกต่อ